สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XampleZ นั่นเองก็วันนี้เนี่ยผมจะมาแก้ตัวนะครับที่ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบบว่ายังไม่ดีพอครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะปรับปรุงนะครับด้วยการที่ผมเนี่ยจะไม่เจ็บคอนะโอ้โหมันใช่ปะเนี่ยโอเคครับผมก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่สองนะครับผมทุกคนก็เป็นวันที่สองแล้วก็ EP สองสำหรับการทำปั้น max ด้วยงบสามร้อยสามสิบแปดบาทนะครับผมนี่เลยครับผม login วันที่สองนะก็เดี๋ยวเนี่ยแพ็กเกจตรงนี้ก็ผมคิดว่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะใช้แต่ตรงเนี้ยแพ็กเกจตรงนี้นะครับผมเพราะว่าอันนี้มันต้องเจ็ดวันนะ อ่าภารกิจของเราเนี่ย challenge นี้เนี่ยก็น่าจะประมาณห้าวันแหละมั้งครับผมทุกคนเพราะว่ามันเก็บเวลได้ช้านะก็ตอนนี้เนี่ยได้แปดร้อยเก้าสิบสาม ruby แล้วนะครับผมทุกคนแบบในป้ายเหลืองนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นวันคูณสองเลเวลนะครับก็น่าจะ หนึ่งพันสองร้อย แหละไม่ก็ หนึ่งพันสามร้อย ruby อะครับผมทุกคนแล้วดีมากนะครับผมทุกคนคือว่าผมไปเล่นห้องทดลองใช่ปะดูนี่ครับผมดูนี่ นี่ครับ ห้องทดลองลับโอ้โหดูผมกดไปใช่ได้กบแดงแปดดาวเลยเว้ยเนี่ยแบบว่าไม่ได้เหมากระดานนะคือแบบว่าโชคดีมากครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมกดรีไปเลยนะ โอ้โหยังได้ตารางแบบนี้อีกกดเล่นอีกครับรออะไรโอ้โหโชคดีมากนะ ไอ ดี นี้คือแบบว่า ไอ ดี ปั้นแม็กนะครับผมโอ้โหมาจัดไปครับกดเล่นๆไปนะเผื่อแบบว่าฟุกได้นะครับผม กดเล่นไปครับผม โอ้โหไม่ได้ว่ะ แต่ว่าโชคดีจริงนะแบบว่าเหลือตั้งสอง สองรอบอะ โอเคครับผมมากดรับนี้ก่อนนะผมก็พยายามผลิตวัตถุดิบนะครับผมก็คือตรงเนี้ย ไหนวะนี่นะผม Sally ของเราเนี่ยก็บวกสามแล้วนะเนี่ย ขาด ก็หนึ่ง สองอย่างเนี่ยครับผมทุกคน มาแล้วก็ต่อไปเนี่ยผมก็ได้ทำการเชิญเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยผมก็จะทำการเชิญเพื่อนไปเรื่อยๆนะเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่แบบบางคนก็ช่วย add มานะอย่างคุณนะครับผมคุณบิ๊กนะเขาก็แบบว่าใจดีนะครับให้ผมเนี่ย add ไปหาเขาเนี่ย add มาหาผมนะครับก็คือว่าดีมากนะครับผมก็ใครที่แบบว่าอยากได้ค่า F เยอะๆหรือว่า แบบมีทีมแบกเพื่อนคนอื่นเนี่ยก็สามารถทิ้ง ไอ ดี ไว้ได้เลยนะครับผมใต้คลิปนะ มาครับผมเดี๋ยวก็เออเดี๋ยวผมจะทำอย่างนี้ดีกว่าผมจะปักหมุดไว้นะแบบว่าให้ทุกคนเนี่ยมาเม้น ไอ ดี เพื่อที่จะรับค่า F กันนะครับผมทุกคนมานะต่อไปเนี่ยก็คือว่าไอ stage หลักของผมเนี่ยผมก็เคลียร์ถึงด่าน เนี่ยวะเก้าสิบสามแล้วเอ้ยเก้าสิบสี่แล้วนะก็คือว่าผมเนี่ยจะเคลียร์ให้ถึงด่านหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะได้ไอเทมใหม่มานั่นเองนะซึ่งมันเนี่ยจะมี แบบว่าใช้ได้นานขึ้นแล้วก็แรงขึ้นดีกว่าเดิมนะครับผมเดี๋ยวเรามาเก็บเลเวลให้ถึงเลเวล master แดงกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคน ก็แน่นอนครับว่าเราจะมาเล่นด่านอ่าเดี๋ยวดูด่านสามซิเราจะไหวเปล่า เผื่อได้เบา White Tiger มานั่นเองนะครับผมใช้อ่า มีคนโหดๆไหมเนี่ย อันนี้คือผมอยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งแบบว่าสาม สามตัวไว้นะ แบบว่าพวก Sally สามตัวอะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้ถึงแบบว่าอันนี้เกียร์เขายังไม่ค่อยแน่นนะครับ เป็นเพื่อนในกิลด์นั่นเองนะครับผม ผมสุ่มเข้านะ เอ้ยเดี๋ยวผมเล่นด่านแรกแล้วกัน เพื่อจะได้แบบว่าไม่ประมาทนะ ด่านแรกนะครับผม อ่า ไปนะกะโหลกหินก็เป็นด่านที่ยากอยู่นะครับ ผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ยังไม่สามารถผ่านได้นะ ต้องไปหา add เพื่อนโหดมานะครับ แต่ว่าผมเนี่ยมีปัญหาตรงที่ว่าผมไม่สามารถ add เพื่อนได้นั่นเอง เฮ้ย นี่ก็ผ่านชิวๆเลยนี่หว่า โอ้โห ลุงนี้เล่นด่านสามดีกว่า โอ้โห เนี่ยครับผมทุกคน ไอไก่น้อยเนี่ยผมก็ไปได้มานะ คือแบบว่าได้มาจากที่เราเข้าร่วมกิลด์นะครับผม เรียบร้อยดูดิปล่อยไป เนี่ยก็ตีป้อมช้าหน่อยนะ เพราะว่าคุณโทนี่เนี่ยเขาก็ผมเนี่ยสุ่มเขาได้มาเนี่ย mage สามตัว ไม่ใช่ mage เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรวะ ไหวพริบนั่นเองนะครับ เป็นพวกที่แบบว่าเน้น skill นะครับผมทุกคน เนี่ย Sally ผมก็ยังไม่ค่อยใส่เกียร์แบบว่าโจมตีนะ โอ้โห ก็ดูดิทุกคนแบบว่าวิ่งไป คือแบบว่ามันวิ่งไปเติมเพื่อนได้เร็วอยู่นะ เนี่ยดูดิ ปัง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 ไม่มีเกียร์ก็เฟี้ยวได้ เอาดีเอาดี Sally ดาวินชีก็แน่นอนครับว่ายังป่วนในระดับลีกกลางๆนะครับผม เพราะว่า skill copy ของมันเนี่ยแบบว่าทะลุอมตะได้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมทุกคน เนี่ยดูดิ โคตรเกรียนอะแบบว่าเรียกฝั่งนู้นเนี่ยมาเป็นพรรคพวกของเราได้เลยอะเนี่ยครับผม โอเคเวลเก้าสิบแปดแล้วนะ ต่อไปผมก็จะไปเล่นอันไหนดีวะทุกคน ให้เลเวลมาเรา up นะ ด่านสามเลย ด่านไอภูเขาไฟแดงฉานนะครับผม ใช้คุณอ่าคนนี้แล้วกันนะครับผม โอเคนะ ซึ่งด่านธาตุเนี่ยก็จะมีความยากนะครับผม ทุกคนเนี่ยต้องเล่นแบบว่าใช้คนละธาตุอ่ะ ก็คือว่าอันนี้เป็นภูเขาไฟแดงใช่ไหมครับผม ทุกคนเนี่ยก็ต้องหาตัวที่มันเป็นธาตุน้ำนะครับ อย่างตัวที่แนะนำที่สุดก็คือจะเป็นเจ้าเนี่ยครับผมไก่ Sally ไก่นะครับผมยิงไกลมาก แล้วก็มันสามารถแบบว่ายิงแป๊บเดียวป้อมพวก stage พิเศษเนี่ยก็แตกได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นด่านธาตุไม้เนี่ยก็จะยากหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าแพ้ทางธาตุนะครับ ไปด่านสี่เลยดีกว่า โอเคครับผมด่านสี่นะ เนี่ยคุณคุณป่าแฟร์เออด่านสี่อันนี้หนึ่งล้านนะครับผม แต่ว่าเขามีธาตุไม้นะ โอโอเคครับผมใช้คุณแดงนะครับผม จัดไปครับผม เขาก็ต้องแบบว่าแบกทีมของผมแน่นอนอยู่แล้วนะ โอเค เออ ผมลืมบอกเดี๋ยวผมจะโชว์อะไรดูนะครับ คือว่าวันนี้เนี่ยดีมากเลยนะ ผมขอบอกให้ คือว่าอย่างแรกนะ ไอ้เจ้ากาชาเนี่ยมันแบบว่าเพิ่มโอกาสได้รับเจ้าอ่า special ของพวกลีโอนาร์ดอะครับผม คือมีโอกาสได้รับเจ้ากบม่วงกบฟ้ามากขึ้นนะนั่นเองนะครับผม และก็ยังมีภารกิจพิเศษด้วยนะ ก็คือว่าถ้าสุ่มสุ่มกี่รอบนี่แหละ มันจะให้กบม่วงมานะครับผมหนึ่งตัวนะ คือแบบว่าผมเนี่ยคิดไว้ในใจแล้วนะว่าผมจะสุ่มสัก สามพัน ruby นะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดสุ่มครบครบสิบครั้งนะ ก็คือจะได้กบม่วงมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สุ่มสิบห้าครั้งมั้งได้กบม่วงหนึ่งตัวนะครับ โอเคไปซากุระใน meta นี้ก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับผม meta นี้ก็แน่นอนแบบว่าพวกตำนานที่เขาใช้ก็เหมือนรู้สึกว่าเขาจะเล่นเป็นสายหนืดปะ ผมเห็นนะเพราะมีเขาเอาเจ้าเห็ดกลับมาใช้ด้วยนะครับผมทุกคน เฮ้ยโอเคโอเค มาโอ้โหเวลยังไม่อัพว่าเดี๋ยวผมโชว์ทุกคนก่อนนะไปตรงที่ home นะครับผมแล้วก็ภารกิจเนี่ยอ่าภารกิจตรงนี้นะครับผมเนี่ยดูทุกคนมันแบบว่าโคตรโชคดีอ่ะเพิ่มเนี่ยเห็นปะ เนี่ยได้ให้ถ้าเกิดว่าทุกคนไปสุ่ม special ลีโอนาร์ดนะครับผมก็คือสุ่มห้ารอบเนี่ยก็สามห้าสิบห้า หนึ่งพันห้า หนึ่งพันห้าร้อย ruby นะก็จะได้มาหนึ่งตัวสุ่มไป สามพัน ก็ได้มาอีกหนึ่งตัวก็เป็นสองตัวนะครับผมโอเคนะเนี่ย special ลีโอนาร์ดนะครับตรงนี้เลยครับผมทุกคนเนี่ยปะก็คือว่าจะได้เพิ่มโอกาสกบม่วงมากขึ้นนะครับโอเค เนี่ยเราก็จะใกล้เลเวลแดงขึ้นแล้วนะ มาผมแบบว่า ต้องใช้คนโหดๆหน่อยนะเพราะว่าด่านอันพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีความยากอยู่นะครับผม อ่าอันนี้ธาตุไม้เยอะหน่อยนะก็ยังไม่นะครับผม โอ้โห ขอแบบว่าโอ้ไม่น่าได้แล้วนะครับผมเพราะว่า เขา เพิ่งเล่นเหมือนจะเพิ่งเล่นกันนะ โอ้โหชื่อคนนี้ไม่ <laughs> ทุกคนลองอ่านดูว่าไม่รู้ <laughs> โอเคครับผมผมก็จะใช้คุณคนนี้นะไม่เอ้ย ผมจะใช้ในด่านนี้ดีกว่านะ ด่านสี่ไปเลยนะครับผมทุกคน คุณไมรู จัดไปครับผม ขอให้เขาแบบว่าแบกทีมผมหน่อยนะ มามามาจะต้องเวลแดงแล้วโอเคกดโอเคมาเมลิโอดัสออกมานะ เฮ้ย อย่าตีป้อมช้าดิเพื่อนเรารู้สึก สังสังหารไม่ดีว่ะใจคอไม่ดีว่ะ จัดไปครับผมเมลิโอดัสนะก็ตอนนี้เนี่ยคู่เมลิโอดัสแล้วก็คิงเนี่ย คือแบบว่า god มากครับผมตอนนี้ นะครับผมก็แบบว่า skill stun ของมันเนี่ยค่อนข้างจะป่วนเลยนะเพราะว่าแบบว่า cooldown ไวนะครับผมทุกคนคือยิ่งมีอลิติกิอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้แบบว่าทีมของเราเนี่ยเสริม แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ดูดิทุกคน ไอเคเนี่ยก็แน่นอนครับว่าในกาชาปกติหรือว่าหาได้ตลอดเนี่ยมันก็โหดเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันมีไอ้ร่างร่างของมันเนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรวะตัดแร่นะครับผมคือทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยศัตรูเนี่ยผลิตแร่ได้ช้าลงนะครับผม แล้วก็ยังมีข้อดีตรงที่ว่า skill มันเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงนะครับผม โอเคใครมีแล้วแบบว่าไม่ได้ตัว collabo นะผมแนะนำปั้นเจ้าเข้เลยนะครับผมถ้าแบบว่าทุกคนมีนะปั้นเจ้าเข้ max เลยนะครับนี่ครับผมเรียบร้อยครับผมเวลห้าแล้วนะโอเค จัดว่าเด็ดอยู่นะครับผมทุกคนก็น่าจะ ได้สักประมาณเลเวลสามสิบแหละผมว่า แล้วก็มีพรุ่งนี้อีกนะเนี่ยครับผมแจกกบแดงโอเคสวยงามแล้วก็มาเพิ่มระดับเลยนะครับผมแต่ว่าเสียดายว่ะยังเพิ่มไอ้นี่ไม่ได้นะ มาครับผมมาเรียบร้อยนะ เรียบร้อย max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เหลือแต่ว่าอัปเกรดพวกอ่าเนี่ยผมผมต้องรีบไปผลิตมานะเนี่ยจะได้แล้วเนี่ยโอ้ยใกล้ได้แล้วนะแต่ว่าไอชิ้นส่วนไอผลึก มรกตตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะหายากอยู่นะครับผมทุกคน โอเคและยิ่งเออแล้วผมลืมไปว่ายากก็คือตรงนี้ครับผม Ranger ขั้น hyper เนี่ยมันค่อนข้างจะหายากอยู่นะครับผมเพราะว่าเราเพิ่งเลเวลน้อยๆตัวน้อยๆเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าเล่นยากอ่ะเออ ตัวที่ยากที่สุดโอเคไม่มีอลิสนะแต่ว่าถ้ามีอลิสก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรานี่มี skill ตรงนี้ครับผมหัวใจยาเยือกนะเพราะว่าจะได้แบบว่าไม่โดนไอ้ลำเนาย้ำยวนนะครับผม โอเคครับผมทุกคนผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตเป็นวันที่สามนะครับผมทุกคนก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ